เนี่ยมาสับมาตำโขลกกับกระเทียม แล้วเดี๋ยวไปกับเครื่องเครื่องกับ ไปผัดกับพริกแกง เครื่องแกงจะได้หอมๆแล้วดับดับกลิ่นคาวปลา
อันนี้มีอะไรบ้าง
ในนี้มีกระเทียม กระเทียมที่แกะเปลือกแล้ว บวกเอ่อราก หรือกระชายอะรากรากต้นกระชายที่ปลูกเองหลังบ้าน ที่กระชายหัวมันที่เหลือ ก็เอามาใส่โขลกเพราะมันแก่แล้ว เนี่ยมาโขลกเอาไว้ แล้วก็เหยาะเกลือนิดหน่อย นิดนึง สักเล็กน้อย เดี๋ยวมันจะเค็มเกิน แล้วก็เหยาะน้ำหน่อยนึง
ทำไมต้องใส่น้ำอะ
น้ำใส่เพราะว่ามันจะได้ ลื่นๆ แล้วน้ำมันเนี่ยผสมไปแล้วมันจะได้ไม่แข็งเกินไป เดี๋ยวปลามันจะแข็งเกินไปถ้าใส่น้ำเนี่ย ปลาเพราะเนื้อปลาพวกนี้มันจะฟู เนี่ย นี่ทำแบบชาวบ้าน ที่เราทำทำกินเองนะ ถูกสูตรไม่ถูกสูตรไม่รู้ อืม นั่งต้องนั่งนั่งตำเพราะว่าแก่แล้ว ยืนมากไม่ไหว เลยต้องนั่งตำ มันก็ช่วยประหยัดแรงขาไปหน่อย
นี่เราใช้เครื่องปั่นไม่ได้หรอ
ใช้ปั่นได้แต่ว่า กลัวมันละเอียดไปอย่างนั้น อาจใช้ครกโบราณโบราณดีกว่า อย่างนี้มันจะใสสวยสวยกว่า ใส่ไปแล้วก็ตำไปเรื่อยๆ จนกว่าเนื้อปลามันก็จะมีสารเจลาตินออกมา มันก็จะเหนียวเหนียว เนื้อปลากรายเนี่ยมันดีตรงที่ว่าเวลาเจอความร้อนเนี่ยมันพอง ทำเองมันก็ไม่มีสารเคมี ไม่ต้องมีผงปรุง ไม่ต้องมีแป้ง เนื้อ ใส่เครื่องแกงใส่ แล้วก็เมื่อกี้ที่ทำกระชายตำกับกระเทียม เอามาใส่
กะทินี่ต้องเดือดก่อนใช่ไหม
ใช่กะทิเขาจะเคี่ยวกะทินี่หัวกะทิเท่านั้นนะ
แล้วเครื่องแกงซื้อมา
เครื่องแกงที่ต้องใช้ซื้อ แต่ว่าเจ้านี้ใช้ได้ ที่จริงทำเองก็ได้ แต่ว่ามันเป็นเครื่องแกงสด ที่เอาแค่สะดวกเราก็ต้องเอาร้านเลือกร้านที่ไว้ใช้ได้ จริงๆเราก็ต้องมาเติมกระเทียมเติมอะไรอย่างนี้นึง เพราะว่ากระเทียมมันแพงร้านขายของเขาก็ ลดกระเทียมหน่อย แล้วเคี่ยวไป อืม ใช้หัวกะทิเท่านั้นตรงนี้ เคี่ยวไปจนหอมกลิ่นจะหอมออกมา
แล้วก่อนใส่เครื่องแกงนี่ต้องให้กะทิเดือดก่อนไหมอ่ะ
ต้องควรจะ
อ๋อ
ให้มันเดือด เดือดพอจะเริ่มเนี่ย แล้วก็เคี่ยวเคี่ยวไฟไม่ต้องแรงมาก ให้มัน เนี่ยให้มัน กลิ่นออกหอมเห็นไหมเนี่ยกลิ่นหอมแล้วเมื่อกี้กระชายที่เราตำ กับกระเทียม เนี่ยเอามาใส่หอมฟุ้งแล้วเนี่ย ให้มันแตกมันสักนิดนึงแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยลง
ต้องเคี่ยวนานแค่ไหนอ่ะ
ก็จนกว่ามันจะเห็นรอยมีน้ำมันลอยๆขึ้นมา เคี่ยวไปเนี่ยมันจะส่งกลิ่นหอมแล้วก็พายก็คนไปเรื่อยๆ เนี่ย พายก็คนไป
อันนี้คือ
หัวกะทิ
หัวกะทิแล้วอันนี้
หางกะทิ การที่เราไม่ได้ใช้เครื่องไฟฟ้าตำก็ครกไฟฟ้าก็ดีเราจะเห็นก้างที่ออกมาเราจะได้ดึงก้างออกเนี่ย ถ้าเราใช้ครกไฟฟ้าเราก็ไม่รู้มันคงจะ
เครื่องปั่นไฟฟ้าไม่ใช่ครกไฟฟ้า
ใช่ใช่ อืม พวกมูลเนกหรือเครื่องปั่นอ่ะ อืม ค่อยๆเคี่ยวไป
ทำไมไม่ใช้หม้อ
เพราะว่าที่ยังไม่ใช้หม้อเพราะว่าเราต้องเคี่ยว เคี่ยวเครื่องแกง ให้มันแตกมันให้มันหอม
แล้วเดี๋ยวค่อยใส่น้ำเพิ่มแล้วใส่หม้อใช่ไหม
แล้วค่อยไปใส่ใช่ เนี่ยไหมเนี่ย เรามาผสมใส่หม้อ ที่มีกะทิอยู่ แล้วลงไปต้ม แล้วก็ปรุงรส
แล้วเมื่อไหร่จะใส่มะเขือ
มะเขือเดี๋ยวให้นี่เดือดก่อน มะเขือใส่ทีหลัง ข้นดี
อันนี้เราไม่ใส่พริกเขียวหรอ
พอดีพริกเขียวไม่มี ก็เลยใส่พริกแดง ล้างแล้วตั้งต้นใส่ลงไป เพิ่มความหอมและความเผ็ดเล็ก เนื้อปลาเนี่ยฟูแค่ครึ่งโลเนี่ยทำแกงได้หม้อใหญ่ๆหม้อหนึ่ง โลละ ครึ่งโลร้อยสี่สิบโลละสองร้อยแปดสิบ
ถ้าต้นทุนทั้งหมดประมาณเท่าไหร่
มะพร้าวมะพร้าวแปดสิบบาท เครื่องแกงสิบกระชายของส่วนตัว เครื่องแกงก็ประมาณสิบบาท มะเขือน่าจะยี่สิบบาท สิบบาทยี่สิบบาท แล้วก็ปลาร้อยร้อยสี่สิบ ไม่เกินสองร้อยบาท เป็นอันเสร็จ